พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหัวขัวเหมือดแอ่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง สื่อการเรียนการนำเสนอเรื่องการแยกขยะ ขยะมีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ขยะเปียก สอง ขยะทั่วไป สาม ขยะรีไซเคิล สี่ ขยะอันตราย เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หนึ่ง ขยะทั่วไป คือ ขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่าที่จะนำไปรีไซเคิลได้ เช่น ถุงขนม ซองลูกอม ซองบะหมี่ ถุงพลาสติกค่ะ
สอง ขยะเปียก คือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร และพืชผักที่เหลือจากการรับประทาน หรือการประกอบอาหารค่ะ
สาม ขยะรีไซเคิลคือ ขยะที่สามารถนำไปขายหรือรีไซเคิลได้ เช่น แก้วน้ำ กระดาษ พลาสติก โลหะ กล่องกระดาษ และขวดน้ำค่ะ
สี่ ขยะอันตราย ที่ต้องนำมารวบรวมเพื่อนำไปกำจัดให้ถูกวิธี เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ค่ะ
น้องๆ เห็นถังขยะในโรงเรียนเรากันไหมคะ เห็นค่ะ เรามาดูการแยกขยะรีไซเคิลในโรงเรียนเรากันค่ะ ถังสีเหลืองคือถังขยะทั่วไป ถังสีเขียวคือถังขยะเปียก ถังสีน้ำเงินคือถังขยะรีไซเคิล ถังสีแดงคือถังขยะอันตราย
น้องๆ อย่าลืมทิ้งขยะให้ถูกถังนะคะ สำหรับพวกเราขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ